ต้องไป
อืมคนเดินตลาดเยอะจังเนาะ
อันนี้อะไรเก่ารัด
ใช่ คนเดินครับ คนเดินถนนคนเดินนะ แม่แจ่มนะข้างบนแม่แจ่มนู่นนะ
ดูมีเก่ารัดเต็มเลย
อืม
ใช่
อืม แม่แจ่ม
แม่แจ่มแม่แจ่ม
แม่แจ่มนะแจ่ม
เคยเคยเคยได้ยินไหมฮะ
อะไรมันเรียกว่าแม่แจ่มเหรอ
แม่แจ่มแม่แจ่ม
แจ่ม แจ่มไม่ใช่แจ่ม
ลำปางแม่แจ่ม
อ๋ออันนี้คือเราอยู่แม่แจ่มเหรอ
ใช่แม่แจ่ม
เนี่ยเรามาช่วงนี้ เนี่ยห้าหกพอดีเลย
อ้าว
อ้าวกันยา
เขามีงานนี่ไงมันเนี้ย
มีงาน
ถนนคนเดินหรือเปล่า
ใช่
คล้ายๆอย่างนั้นครับ
เต็มหมดเลยอ่ะอำเภอเขาซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวข้างบนนี้
บนไหนพี่
บนนู้นบนนู้น
วันเนี้ย
อืม
เด็กน้อยเต็มเลย
จอดไหนดีเนาะเนี่ย แม่แจ่มแต่หนา
เออ อบอุ่นนะเจ้า
เนี่ยมีแต่พวก biker ไอ้เหี้ยแดกเบียร์ด้วยไอ้สัตว์
เออเนี่ย <laughs> พี่ติ๊กพูดถึง อู้เหนือเนี่ยอู้กำเมืองเนี่ย
biker กินเบียร์กันแบบหัววันเลย
โอ้มีที่จอดไหมเนี่ย มันหาที่จอดเลย
จอดไหนวะฮู หรือเขาจะไปกินไหน
อืม กินเนี่ยนะครับเนี่ย จอดจอดจอด
แล้วก่าคืออะไรมันก็ได้ยินบ่อย
เราจอดรถกันแล้ว จอดใจหน่อยครับเมื่อกี้มีงานด้านหน้าที่เราถ่าย โอ้โห แว่นหล่อจังเลย ก็ เราอยู่บ้านแม่แจ่มนะครับ พอดีเรามาโชคดีครับเรามาจังหวะที่เขามีงานกันพอดีเลย นี่ เขาปลูก แก้วมังกรปะ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นี่ครับ พอดีเลยเรามาช่วงนี้พอดีเลยวันนี้วันที่หกนะครับ ครับ รักก็สุดรัก ไม่อยาก ติดให้หน่อยเร็วนี่มีจุดคัดกรองถูกต้องเย้ แม้จะไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวไปกินข้าว ครับโอ้ นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน กาแฟดอยแม่แจ่มนี่เดี๋ยวไปกินข้าวกันที่นี่ ไปเราไปชิมที่ที่นี่มีอะไรอร่อยมาก ไป ขึ้นมาแล้ว อะไรอร่อยมากครับ
น่าจะมีก๋วยเตี๋ยว
น่าจะมีใช่
เอาเก้าอี้มาเพิ่ม
ร้านกาแฟครับ
ให้น้อง เล็กๆ
ดูสิโอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ ตอนนี้เราเข้าเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ ฝนตกตลอดทางเลย
เราอะไม่มีตลอดเลยหลับแต่มันก็กลัวไง
ระแวง
สายมูจ้าแม่
ใช่ มันก็ระแวงแต่ไม่มีอะไรจิตสัมผัสจิตอะไรเลย ตอนนั้นอะคุณอาเสียใช่ปะ
อืม
ไปงานศพแล้วพาเพื่อนไปด้วยเพื่อนก็เห็นว่าอาตามมา
เอ้า
ตามมาส่งที่รถเพราะสนิทกันกูบอกอย่ามาพูดอย่างนี้เห็นอะไรไม่ต้องพูดกูอยู่ไม่ไหวอะนะ
<laughs> เออ เสียว
มันแบบมันก็ไม่รู้เราไม่เห็นนะเสียวว่ามันเสียวสันหลังนะ นี่นะครับตอนนี้ก็ถึงที่น้ำตกน้ำพุร้อน อ๋อเขามีกางเต็นท์ด้วย
หาจอดแถวนี้เลย ตรงไหนก็ได้
โอเค โอเคครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
ดีข้างในมันเต็มเลย
ถึงแล้วครับน้ำพุร้อน เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้องนะครับ ว้าว อาบน้ำแร่ด้วย เวลคนเยอะเลยวันนี้ นี่มาผิดวันแน่เลยคนเพียบเลยอ่ะ อ๋อเข้ามาละเข้ามาละ พี่หลังเข้ามาแล้วเมื่อกี้โดนเป่านะครับให้ไปสองรอบ ขอเข้าไม่ให้เข้ามี <laughs> มีจุดเข้าไม่เข้า ตกลงเอาไข่มากี่ใบครับ
แปด
พี่แอมเอาไข่แฝดมาครับแต่น่าจะแตกไปแล้วสักใบ
อ๋อ เอาไข่แฝดมาใช่ไหม
พกไข่มา
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ไข่ไข่ไข่ปิ้งแบบพี่รนครับ
ได้ยินเสียงรถพี่หลังนะตัวตัวไหนไม่รู้
เนี่ยคนสมัยอย่างเงี้ยถ้าหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นลูกครึ่งสมัยก่อนโคตรสวยเลย แม่แหม่ม
ไม่ไหนพี่หลังได้ยินเสียงเสียงปึ๊บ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  คนเยอะมากเลยอ่ะ เอาไงหลัง
ไปครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะฝนตกด้วยนะวันนี้ ไปแล้วสมาชิกพร้อมลุย
อากาศกำลังดี
ดี กันน้ำป่ะเนี่ย
ไอ้ไม้อะกันแต่กล้องเอาไม่กัน
งั้นถือ <laughs> ถือร่มไป
นู่นอะที่กังหันนู่นอะ
อ่ะ
นู่นอะ ที่อาบ
คนเชียงใหม่ไม่เคยมาเลย
ไม่รู้ที่ด้วย
<laughs>
กว่าจะหาที่จอดรถได้โอ้
มันกวนเมื่อกี้ไอ้คนนั้นอ่ะมันก็ปล่อยปล่อยรถเข้าไป เออเห็นเป็นผู้หญิงมั้ง
แล้วมัน แล้วมันก็ยก ไอ้กลวยขวางไว้ใช่ไหม
เออ เออ
ไปนู่นครับ วันนี้ มันเป็นเทศกาลพอดีเลยวันหยุดหลายวัน
วันหยุดวันหยุด เออ
คนเลยเยอะเลย นู่นครับ วันกำลังมาเลย กำลังทำมิวสิกได้พอดีเลย เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งแช่เท้ากัน นี่มีที่ต้มไข่ด้วยครับ เขาต้มกันแบบนี้เลย
ระวังลื่น
นี่นี่ครับ เขาบอกว่า ถ้าต้มไข่ อ่าสิบเจ็ดนาทีอุณหภูมิ เจ็ดสิบจุดเก้า องศาเนี่ยไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลวครับ แต่ละบ่อที่ เขาก็จะมี <coughs> บอกหมดว่า กี่นาที เป็นไข่ชนิดแบบไหน น้ำร้อนกี่องศา คนเต็มเลยครับวันนี้ กลิ่นกำมะถัน
กำลังผ่านไปสามนาที
เดินไปเรื่อยๆครับ วันนี้ฝนตกด้วยครับแต่ออก ออกมาตอนเช้าไม่ตกนะครับ ตอนนี้ตก ไม่เมื่อกี้ตกเยอะ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่
ลูกไปต้มบานปะ
มี มันก็จะมีอยู่หลายบ่อ นี่ก็ <coughs> อีกบ่อหนึ่ง สิบห้านาทีไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลวครับ นี่ โอ้ย ไอร้อน เราจะไปกัน ห้องอาบน้ำแร่นะครับ ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า ถือไข่กันมาเป็น เป็นแผงเป็นแผงเลยครับ ออนเซ็นอยู่ทางนู้น ทางซ้าย คน คนเยอะจริงๆวันนี้ มี คนเล่นน้ำด้วยครับมี คนกินข้าว พอข้ามไปก็จะเป็นฝั่ง เขาเรียกว่า แจ้ซ้อนออนเซ็น เป็นแนว ไพรเวท อะครับ เป็นห้องเป็นห้อง เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง
ก็เอาผ้าในตัวได้ไหมเอาผ้า
ลงกี่ห้องครับ
ไปคนละแปดสิบ
พี่พี่เอากี่ห้อง
อ๋อ
ไม่ผมไม่ลงไม่ลงผมอยู่ข้างนอก
อ๋อห้อง
ก็ละห้องก็ละห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันหรือคนละห้อง
ละห้องไม่คุยกับใครอ่ะ
อ๋อต้องรอคิวด้วยเหรอ
คิวด้วยเหรอ
ได้ไหม
ตอนนี้น่าจะเต็ม
เดียวได้ได้ได้
ได้ได้ได้ครับ
เอามาคนละแปดแปดสิบป่ะ
อ่าเขามีค่าบริการครับเท่าไหร่นะพี่กี่บาท
คนละแปดสิบไม่ใช่
คนละแปดสิบ
ผู้ใหญ่ห้าสิบแล้วมีผ้าตัวกับผ้าขาวม้าด้วย
อ๋อ ก็เลยเป็นแปดสิบ
เป็นสอง
สามคน
สามคนสองร้อยสองร้อยสิบบาท
ใช่ครับได้แปดสามยี่สิบสี่สิสองร้อยสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ผ้าขาวม้าคนละผืนผ้าเช็ดตัว ครับ เลือกสี
ถ้ามันสี่ผืนนะสาม
สามสามคนสามคน
งงแงะ
มันต้องได้เลยเจ้า
ได้แล้วเหรอ
ครับพี่อาม
อ่ะเอ็มพาตัว
ตัว
เอาผ้าเช็ดตัวนะ
อะ
สองร้อยสี่สิบทอนมาสี่สิบ
ผม ผมอยู่ที่
อาจิ้มเลย
สองร้อยสี่สิบทอนมาสี่สิบไง
ที่อันเนี้ยที่มันเป็นบ่อน้ำร้อนที่มันเป็นห้องซาวน่าครับ
ต้องอันเนี้ย ทอนยี่สิบ
ครับ
พอนะผมฮะ
ไปครับ
ครับเออยืนผมไม่ได้เข้าผมอยู่ตั้งนอกก็ได้
เดี๋ยวไปลองดูกันมันเป็นยังไงนี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ครับไอ้หนุ่มอยู่เนี่ยแต่ไอ้หนุ่มจะเข้าครับ
สิบบาทยี่สิบบาทค่าเช่านะครับแล้วก็ค่าไปลง
ครับผม
ลงห้องเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
ตามมา
ไปไปดูกันครับ ฝนตก
มันเป็นบ้านส่วนตัวเอ้ยไม่ใช่เป็นห้องส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าเราจะลงเป็นกลุ่มก็ได้เพราะลงคนเดียวก็ไม่จะคุยกับใครเนาะ
อ่า
เราก็ต้องลองดูอุ้ยเดี๋ยวจะหลุดมือ
หรือว่าหาใครมาลงด้วย
ถูกต้อง หรือว่าหาใครมาลงด้วย
<laughs> แต่ว่ามันร้อนนะ
แต่มันร้อนนะมันต้องโอเพนป่ะ
<laughs> ไม่รู้ห้องไหนเนี่ย
ห้องห้องนี้ห้องนี้มั้ง
อ๋อเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างในครับแต่ว่า
ดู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 ได้เลยครับ
อ่ะดูบรรยากาศก่อน เอาออกวางก่อนวางก่อนอ่ะ
อ่านี่ครับ
อันไหนดี อันนี้ใช่ไหม
นี่
อ๋อ
อ่า นั่งได้กันประมาณ
สองถึงสี่
สี่คนนะครับ อาบน้ำแล้วก็เขามีคำอธิบาย หรือเปล่าไม่มี
ไม่มีค่ะ
อันนี้
นี่มีข้อควรปฏิบัติอยู่ติดป้ายไหมครับพี่
อ๋อครับ นู่นเดี๋ยวค่อยหาให้ดู
อ่าเอานู้นว่างเลยครับ
<laughs> นะครับ
เดี๋ยวพอแช่ไปนะ อายุจะลดลงอีกยี่สิบปีครับ เพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวหน้าแก่ๆเดี๋ยวลงไปดูดิจะหนุ่มขึ้นมาเปล่า
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวพบกันนะครับ
เดี๋ยวรอ พี่หนุ่มแช่สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกครับ
ได้ ได้ได้
ตรง ที่นู่นอ่ะ
แต่น่ะเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
ได้โอเคเดี๋ยวผมไปดูห้องข้างแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึง มันก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ นี่เขาบอกว่า อาบน้ำก่อนและหลังลงอ่างอาบน้ำแร่ ค่อยๆหย่อนตัวลงอาบ อ่าเพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิ ไม่ควรแช่เกินสิบนาที นะครับ ประมาณนี้เนี่ย ก็เป็น แบบนี้ครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเรา รอพี่หนุ่มออกมากันดีกว่า
ไปลงเลยครับ
เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
น้องจิมน้องจิม
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นพี่หนุ่มออกมาละ เดี๋ยวเราจะถาม พี่หนุ่มดีกว่าว่า เป็นไงบ้างหลังจากที่แช่ อ่าออนเซ็นมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะเมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่มาแล้ว เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กัน มากับพี่อ่ำ
อายุน้อยลงไหม
เป็นไงบ้าง
โอ้ย ถ้าช้าอีกนิดนึงนะครับสุกไปหมดเลย
<laughs> กี่องศาเขาบอกไหม
นะฮะ เขาไม่ได้บอก
เมื่อกี้ผมเห็นห้องนู้นสี่สิบสี่สิบนิดๆ
เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่อาร์มบอกขึ้นแล้วไม่ไหว
ต้องต้องถามพี่อ่ำว่า กับโป่งกวาวที่ไหนร้อนกว่ากันนะ
เออ
ที่โป่งกวาวร้อนกว่าเนาะ
อันนั้นแช่ลงไปหนึ่งนาทีก็ไข่สุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไก่
อันนี้ เอาไข่
<laughs>
อันนี้ห้านาที
เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ออก
ห้านาทียังไม่สุก
<laughs> นาทีเดียวสุกเลย
นาทีเดียวสุก แต่แต่นี้ห้านาทียังไม่สุก
โอ้โห
น่าจะเป็น มะตูม
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งพักก่อนครับ
เพื่อนๆมาเลยนะ เราไม่ต้องไปที่ญี่ปุ่นแล้ว เมืองไทยเราอ่ะ ดีกว่าทุกที่
มีมีหลายที่ด้วยครับ
ใช่ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนนะครับ เปิดเลยครับ GoOuting ครับ มีทุกที่ที่เราควรไป มีทุกที่ที่เราแนะนำ หรือเพื่อนๆ ไม่ทันใจนะ inbox หาพี่หนุ่ม พี่หนุ่มอายุน้อยร้อยโลครับ inbox มาเลย Messenger มาได้ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะบอกเลยว่าที่ไหนดีราคาเท่าไหร่ เหมือนเมื่อกี้นะครับ พี่หนุ่มลงให้ดูแล้ว เช่าผ้าขาวม้า อันนี้ผู้ชายนะ เช่าผ้าขาวม้าผ้าถุงสิบบาทนะครับ ผ้าเช็ดตัวยี่สิบบาทนะครับ เป็นค่าบำรุงสถานที่เขาอีกห้าสิบบาทนะครับ เป็นบ่อส่วนตัวลงได้สี่คน เหมือนที่พี่หลังถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ มาได้เลย เมืองไทยเรามีดีกว่าทุกที่นะครับ ยังไงก็เชิญนะครับไอ้ที่นี่อะไรนะ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับจังหวัดลำปางนะครับ
แจ้ซ้อน
เชิญเลยนะครับเพื่อนๆที่นี่ สุดยอด GoOuting พาเพื่อนไปได้ทุกที่ครับ
อ่ะเดี๋ยวโดมันมีอีกหลายที่อยู่ เดี๋ยวเราจะพยายามพาไปให้ครบทุกที่ของภาคเหนือเนี่ยครับ
อืม
อาจจะเป็นโซนเชียงใหม่มีสักสองสามที่ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไว้
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนาะเราพาไปนอนทั้งคืนดีกว่า
อ่ะใช่ครับ
ใช่ ก็มีทั้งแบบริมน้ำตกเลยนะ แล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ แล้วก็มีหมูกระทะสำคัญมาก
อ่ะถูกต้อง
เราจะไม่พลาดอาหารอาหารยอดนิยมนะ ทุกที่เลย
นินิยมทุกที่ทุกดอยอะครับตอนเนี้ยครับ
อืมอืมอืม ใช่ โอ้ยฝนตก นี่นี่ฝนตกอยู่นะ
<laughs>
ฤดูฤดูฝน
โอเค
ก็สวยอีกแบบครับ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันครับผม
ครับพบกับเราครับ GoOuting ไปทุกที่